สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรนะครับ เอ่อแล้วก็ กราบหลวงน้าด้วยครับ หลวงน้าที่ ย้อนแย้งผมเรื่องเรื่องคิดตามนะ ที่ผมตัดไว้ไม่ให้คิดตามก็หมายถึงมา ผมก็แจ้งไปทุกคลิปนะในขณะที่คิดตามมันเกิดนะครับ มันเกิดอะไรเกิดจิต เกิดการปฏิสนธิขึ้นมาบวก มโน จิต มโน พอมันคิด มันคิดขึ้นในขณะนั้นแหละ มันเกิด แต่มันละเอียด ลุงน้าไม่เห็นตรงนี้นะ ก็เลยปฏิฆะผมไป ช่องลุงน้าก็เลยไปสอน คน ย้อนแย้งผมอ่ะให้คิดตามไปเลยให้คิดตามจนถึงที่สุดแห่งธรรม เขาก็ช้า เนินช้าอ้อมโลกนะครับเสียเวลา เพราะในขณะขณะที่คิดตาม คือการเกิดคือการปฏิสนธิ ของเชื้อ นะครับ เชื้อแห่งการเกิดนั่นแหละนะครับ ก็เกิดไปเรื่อยไง กี่ครั้งแล้วที่คิดตาม ฟังธรรมะมากี่ครั้งแล้วที่คิดตามนับได้ไหม เกิดไปกี่ครั้งแล้วครับ ปฏิสนธิไปกี่ครั้งละ นับได้ไหมครับ ของลุงน้าเองก็ ยังไม่เคลียร์ ทั้งหมดหรอกครับ มันละเอียดนะครับ ลุงน้าเองก็ฟังท่านอาจารย์วิทย์ไม่ใช่เหรอ ก็ประมวลมาจากท่านอาจารย์วิทย์ก็เยอะอยู่นี่ ปฏิฆะผม ก็เพราะตัวเองสอนธรรมะมาก่อน ก็มีความถือตัวถือตน อยู่เห็นไหม แม้จะดูภายนอกลุงนะ อาจจะไม่ใช่คนแบบนั้นอ่ะเออแต่มันละเอียดนะครับตรงนี้ <coughs> มันละเอียด ถามว่าเป็นไรไหมสำหรับผมไม่เป็นไรหรอก จะเป็นไรได้ไงล่ะเออผมจบ จบภพจบชาติผมเห็นแจ้งสว่าง นะ ผมเห็นกระจ่างหมดแล้วนะครับ เห็นแม้กระทั่ง หลวงน้าเองแสดงธรรมนั่นแหละ มันเจาะลึกเข้าถึงความละเอียดเหมือนผมไม่ได้เออ นี่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นะ มันเกิดในขณะนั้นแหละในขณะที่คิด ไม่ได้ให้ไปหยุดคิด แล้วไปตั้ง ไว้กับที่ไหนที่หนึ่งก็ไม่ใช่ เพราะนั้นมันคิดไปแล้ว มันหลุดไปแล้ว สติมันหลุดจากการฟังไปแล้ว มันก็เลยฟังธรรมไม่รู้เรื่อง ครับ มันคือมันไม่เป็นสายกลางนั่นแหละ มันไม่เป็นมรรค ทั้งทั้งที่ทางทางสายกลางอ่ะ มันมีอยู่แล้วกับทุกคน แต่มันก็เกิด เกิดเสียหลักอ่ะ มันเสียหลักออกจากทางมรรคก็เพราะ ก็เพราะหลง ออกไป ออกไปคิดตามครูบาอาจารย์ ที่เขาพาหลง ที่เขาหลงอยู่ ก็พาพวกคุณหลง เออ ทำให้พวกท่านติดกรรมตรงนี้นะครับ พอวนมาเจอผม ผมก็บอกโอ้วาสนาดีแล้ว ได้มาเจอ แต่ไม่ใช่เจอด้วยตา ต้องเจอด้วยใจที่เปิดรับนะครับ ตรงนี้ แต่ไม่ได้มาศรัทธาในตัวผม ไม่ต้องมาศรัทธาในร่างกายของผมอะไรทั้งสิ้น ฟังเอาเนื้อธรรมให้เข้าใจละเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ มันจะขาดความเข้าใจทันทีในขณะที่พวกท่านคิดตามนะครับ เพราะมันได้รับผัสสะมาจากหูใช่ไหม ทางหูมันได้ยินใช่ไหมล่ะ มันได้ยินแล้วมันมีเวทนา ทุกข์นั่นแหละ แต่พวกท่านไม่เห็นทุกข์ที่ละเอียดตรงนี้นะ มันทุกข์นั่นแหละ ทำไมมันคิดตาม เพราะมันทุกข์ไง มันทุกข์ มันจึงเกิดไง มันเลยคิดตาม อืม เพราะมันอยากไง เพราะมันอยากรู้ เออ เกิดเป็นอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเห็นไหม เออ เพราะอะไร เพราะอวิชชา เอ๊ะ นี่มันไปทีเดียวอ่ะ บึ๊บอ่ะ แต่เวลาพูดเนี่ยมันต้องขยายคำ ขยายคำพูด ขยายประโยคออกมานะครับ แต่มันเกิดการปฏิสนธิในแชะเดียว เออ ผมเลยอุปมาเหมือนกดไฟแช็กอะ แป๊ก นั่นแหละ มันเกิด ให้เห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้คือเห็นเลยนะ แต่ถ้าไม่เห็นก็ ติด ความปราณีตของธรรมะ ของท่านนั่นแหละนะครับ นี่แหละครับก็เป็นเพราะ ไม่ถึงที่สุดแห่งธรรม แล้วออกมาสอนคน ก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยไม่จบนั่นแหละ แต่ไปสอนคนอื่นให้คนอื่นจบเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่หลวงน้าเอามาสัมภาษณ์ทางช่องหลวงน้านั่นพวกนั้นเขายังไม่จบหรอกครับ เขาแค่ได้สภาวะได้การเกิดใหม่นะครับ เกิดในที่ ละเอียดขึ้นเกิดในที่ดีนะ มันหลงสภาวะอันใหม่นะครับ ผมฟังหมดแล้ว หลวงน้านะก็ไม่ทันเกม ของเจ้าจิตมโนดวงนี้หรอกอืม เออไม่ทันเกมเขา พอที่จะพูดตัดบทเขาได้นะ นั่นแหละ ขนาดผู้สำเร็จกิจอย่างหลวงตามหาบัวท่านก็ยัง ไม่ค่อยทันเลยนะ นะ แต่ท่านเห็นแล้วเห็นว่าตัวเองจบภพจบชาติจนการันตีตัวเองแล้วแต่เพียงเพียงแต่ ท่าน อธิบายไม่ได้อะนะ อธิบายแบบผมไม่ได้เพราะไม่รู้จะอธิบายยังไงก็ผมก็บอกว่ามันอธิบายยาก นี่ ตอนที่มันปฏิสนธินี่ แชะนี่ ไม่มีช่องไหนอธิบายหรอกครับแบบนี้นอกจากท่านอาจารย์วิทย์ช่องเดียว บนโลกใบนี้นะ ผมก็ช่องที่สองนี่แหละเกิดขึ้น แต่ของท่านอาจารย์วิทย์โอ ปัญญาขั้นเซียนนะครับตัวนั้นอธิบายง่ายมากสำหรับท่าน เออแต่ผมยังอธิบายยากอยู่เพราะว่า เออปัญญาผมไม่ถึงระดับท่านนะครับ แต่เข้าใจในสิ่งเดียวกัน ที่พระพุทธเจ้าเข้าใจนั่นแหละ เห็นในสิ่งเดียวกันเออ เห็นตัวนี้แหละ เห็นแหล่งที่มาของมันเออมันมายังไง ผมกระชับให้ขนาดนี้นี่ที่มาของมันให้พวกท่านเห็น แต่ทำไมมัน เห็นยากเห็นเย็นขนาดนั้นนะ เออ การที่ คนมีคนคนหนึ่งออกมา ชี้ให้ขนาดนี้แล้วนะ พวกท่านก็ยังไม่เห็นกัน ถามว่าท้อไหม เออท้อแต่ไม่เที่ยงอืม เดี๋ยวท้อเดี๋ยวไม่ท้อก็มันไม่เที่ยง อืมเพราะมันต้องสอนครับมันเป็นหน้าที่ ถ้าไม่สอนฝืนธรรมชาติล่ะ มันก็ ธรรมะก็ มันก็ลงใจไปอะนะ เออ มันก็ทิ้งศูนย์เปล่า แต่วันหนึ่งมันก็ต้องออกมาสอนอีกแหละ เพราะหน้าที่อีกแหละ เป็นอย่างนั้นอ่ะ ไปฝืนธรรมชาติไม่ได้สำหรับคนที่แบบปรารถนาที่มาสอนคนนะครับ ตรงนี้ แต่ของทุกสำนัก มันไม่มีตรงนั้นนะครับเพราะเขายังไม่จบ คนจบแล้วก็ไม่มีตรงนั้นอีก หลวงปู่บุตรดาอย่างนี้ เออท่านก็ไม่สอนใคร ท่านก็อธิบายธรรมะของแกไปและการันตีให้พวกท่านเห็น เออ ว่า ทั้งฆราวาสทั้งพระนะเข้าถึงได้หมดเลย มีพระมาการันตีให้ ขนาดนี้แล้วพวกท่านยังปฏิเสธ ว่าฆราวาสเข้าถึงไม่ได้ นะส่วนใหญ่เป็นพระสายนักปฏิบัตินะครับ เขาจะพูดแบบนี้ เพราะว่า เขามักจะเอาพระวินัยน่ะมาเชื่อมโยง กับตัวของเขา ผมก็บอกว่า ฆราวาสเขาไม่ได้ มีพระวินัยตรงนั้น คุณก็ก็จะเอาพระวินัยมาครอบฆราวาส มันคนละเรื่องมันคนละส่วนนะครับตรงนั้นต้องแยกให้ออก อันนี้คือปัญญาวิมุตตินะครับเป็นเรื่องของปัญญาวิมุตติ ปัญญาหลุดพ้น ไม่ใช่พระวินัย พระวินัยพาหลุดพ้นไม่ใช่คนละเรื่องต้องปัญญา ปัญญาตรงนี้สมองตรงนี้มีมาเหมือนกันหมดนะ ผมจะบอกให้ มีสมองมาเหมือนกันหมด ยกเว้นคนที่เป็น เอ่อ สมองไม่สมประกอบนะ เป็นโรคบ้าโรคออทิสติกหรือ หรือไม่เต็มอ่ะนั่นนะครับ หรือพวกที่ ติดยาเสพยาจน สติเลอะเลือนหมดอ่ะนะครับ พวกนั้นก็ยกเว้นไปเพราะเขาฟังธรรมไม่รู้เรื่องคนพวกนั้น เขาดิ่ง จากวิบากกรรมเขาด้วย แล้วก็ มาสะสมความ ดิ่งลงดิ่งลงเหวอ่ะ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะ ว่าท่านจะ สั่งสมมาทางไหน ผมก็แนะแนวให้ว่า ให้มาเพาะบ่มอินทรีย์นะครับ นะ ให้มันมาในทางมรรคนะครับ ความศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาตรงนี้นะนะ เพาะบ่มมันอะ มรรคมันจะถูกเดิน <coughs> มันจะถูกเดินของมันเองนะครับ มันจะได้เห็น เบื้องต้นก็คือ มันจะถูกละของมันเองในทางที่ชั่วนะ เออ มันจะน้อมมาก่อนคิดดีทำดีพูดดี นี่มาทางนี้ เมื่อถึงเวลาถึงจุดของมันอะ เมื่อมันเข้าใจนั่นแหละมันจะ พลิกพรวดออกมา เห็นทั้งดีทั้งชั่วเออ เห็นทั้งดีทั้งชั่วมันก็เลยไม่ยึดไม่มีสิ่งไปยึดติดกับดีกับชั่วไง นั่นแหละครับ เขาเรียกนิพพาน นะครับแต่ถ้าไปทำเอาหาเอานะพวกท่านจะไปเจอ นิพพานธาตุอะไรของท่านล่ะ เออยังมีธาตุอยู่ เอออมตะธาตุอะไรพวกนั้น เออ เดี๋ยวก็จะเป็นเหมือน หลวงพ่อพุทธทาส เออ เห็นไหมนั่นนะ นั่นแหละ ไปหาเอาเป็นอย่างนั้นนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ให้ไปหาเอา ไม่ได้ไปหาเอานิพพานอะไรทั้งสิ้น ฟังธรรมะให้เข้าใจแค่นั้นเอง ไปเกิดจากความอยากเอานี่คือ นั่นแหละปฏิสนธิในตอนนั้นแหละทุกครั้งที่เกิดความ อืม เกิดความคิดขึ้นมานั่นแหละเออ มันยึดจับปุ๊บจับปุ๊บจับปุ๊บมันเสลอ มันเสลอกับความคิดตลอดไอ้ตัวนี้ เอาปัญญาออกมาเห็นแค่นั้นแหละอืม ไปเห็นให้มันดับไง เออ จากไหนล่ะจากการฟัง จากการฟังใคร ฟังผู้รู้แจ้ง ท่านอาจารย์วิทย์ออิสระฉัพพันธ์นั่นคือผู้รู้แจ้งที่สุดแล้ว อธิบายธรรมะได้ขนาดนั้นนะนะ ไม่มีช่องไหนหรอกในโลกนี้ นะครับ ผมก็เป็นรองอืม เพราะผมเป็นลูกศิษย์ ลูกศิษย์ก็เป็นรองท่านหมดนะครับไม่มีใครถึง นะครับเพียงแต่บางคนจะอธิบายได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นแหละ เจาะแก่นได้มากน้อยแค่ไหนนี่นะครับผมเจาะให้แล้วนี่ เออ เจาะตรงการเกิดให้พวกท่านเห็นการเกิด ในขณะที่มันเกิดนั่นแหละ นั่นแหละ ถ้าไปนึกคิดหาอยู่นั่นก็ก็เกิดไง เพราะมันไม่เข้าใจมันเลยนึกคิดหา มันไม่เข้าใจก็เลยไปบอกเขาว่าต้องคิดตามต้องคิดตาม เออ แต่บางอัน บางทีท่านก็บอกอ่ะฟังให้เข้าใจเอ้า เพราะไม่ได้ยินคลิปผม ไปปฏิฆะต้องคิดตามอ่าเห็นไหม มันแย้งกันน่ะ เดี๋ยวก็บอกให้เข้าใจเดี๋ยวก็ให้คิดตามถ้าคิดตามจะเข้าใจได้ไงก็มันคิดตามอยู่มันเกิดอยู่ ก็มันปฏิสนธิ มันก็เลยไม่เข้าใจไงมันเกิดนะครับ ก็ปัญญามันไม่เข้าใจ เข้าใจนี่คือปัญญานะครับ ความเข้าใจนี่ ไม่ใช่การเกิดนะ การเกิดจะเป็นปัญญาได้ไงเพราะมันยังเกิดอยู่เกิดอยู่ก็เป็นสัญญาไง เออพอมันรู้ไงมันจำได้ใช่ไหมล่ะเออรู้เออจำจำได้ มันก็หมักหมมไว้ในสัญญาใหม่อีก สัญญานั้นก็เป็นสัญญาเก่าอีกก็มันก็ หยิบ ยกเอามาตรงนั้นว่าเป็น สภาวะ ของมันอีก มันก็จะหลงไปอีก หลงไปยังไงล่ะทีนี้อยากสอนคนแล้วทีนี้ อืม หงุดหงิดงุนง่านแล้วอยากสอนคน เอาไม่อยู่แล้วทีนี้ นั่นแหละ เหมือนคุณแม่ผลไม้ของผมนะ เป็นอย่างนั้นแหละ เออเหมือนเอก นะ หลวงพี่ไร้นามของผมอ่ะเป็นอย่างนั้นอ่ะ ก็เหมือนหลวงตา เป็นอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็เหมือนครูบาเป็นอย่างนั้นอ่ะ หลวงพี่หลวงตาหลวงน้าแม่ชี หลวงพ่อหลวงปู่ ทุกหลวงอ่ะแล้วก็ฆราวาสผู้สอนธรรม หลายๆท่าน ทั้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมก็ยังอุตส่าห์ยกเว้นไว้ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เออยังพอมีอยู่ นะครับ ก็มีหลวงปู่บุตรดากับหลวงตามหาบัวนะ เออนี่แหละ แต่เขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่พวกที่อยู่ล่ะที่ออกมาสอนทางช่อง YouTube ล่ะก็ก็มีนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมให้แค่นั้นแหละ เออ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อท่านหรอกเพราะว่าผมไม่ได้ขออนุญาตนะ แต่นอกนั้นน่ะไม่หรอก นะครับ แต่เห็นแจ้งแล้วจะไม่มีทางหรอกนะ จะบอกว่าต้องปฏิบัติต้องฝึกสติ ต้องทำนู่นทำนี่เนี่ยมันมันตัวมันทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เออ ตัวมันนั่นแหละมันปฏิสนธิขึ้นมาแล้วในขณะนั้นน่ะมันเกิด จะเอาอะไรมาจบล่ะ ต้องทำนู่นทำนี่เห็นไหมบอกว่าต้องเนี่ยมันคิดไปแล้ว หยุด หยุดคิดนั่นแหละเขาเขาคิดแล้วตอนนั้นน่ะ แล้วน้อมกลับมามีสติให้รู้เนื้อรู้ตัวตลอดเวลา ให้รู้เนื้อรู้ตัวตลอดแล้ว ปัญญาวิมุตติล่ะครับปัญญาล่ะ เอาที่ไหน พอหลง หลงยึดสติไปแล้วตัวมันทั้งนั้นเลยนะที่ฝึกเอานะ นะครับ ไม่ใช่สติธรรมชาติ นะครับ มันทำเอา คอยดึงกลับมาคอยดึงกลับมาคอยดึงกลับมาก็อยู่อย่างนั้นน่ะ มันยึดเอาตรงนั้นว่าเป็นนิพพานซะงั้น แต่มันไม่ได้เห็นแจ้งปัญญาเห็นแจ้งเห็นแจ้งไงว่า ความไร้ตัวตนน่ะอยู่ตรงไหนไม่มีใครเห็นสักช่องเลยนะผมจะบอกให้ มันหลงกันหมดเลยนะครับ ทุกท่านก็ไม่กล้าพอที่จะ พอที่จะสวน พอที่จะสวนกันได้อ่ะ มันมันไม่กล้านะมันกลัว เออ สวนกัน ไปก็กลัวต้องตอบคำถามกันตอบไม่ได้ทีนี้ เออ แต่ทำแท้เขาไม่กลัวของท่านอาจารย์วิทย์เออ ไม่กลัวไม่อายด้วย นะครับ ผมก็ไม่มีจะจำเป็นอะไรต้องกลัวไง เออ เพราะเวลาพูดไม่ไม่ต้องนึกคิดหาของใครทางนั้นอ่ะเออพูด พูดจาก องค์ความรู้ของตัวเองนี่แหละ นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนพระก็เลิกแบ่งแยกได้แล้วนะผมว่ามันสมัยไหนแล้วเนี่ย เออ ยุคพุทธกาลเขาไม่ได้แบ่งแยกทำไมยุคนี้มันแบ่งแยกชั้นวรรณะกันเหลือเกินวะ เออ ยุคพุทธกาลก็หมายถึงพระพุทธเจ้านั่นแหละท่านท่านไม่ได้แบ่งแยก ฉันเป็นภิกษุนะเธอเป็นฆราวาสนะเธอต้องนั่งแล้วเข้ามากราบฉันนะศีลฉันเยอะกว่านะไม่ใช่แบบนั้น แล้วเป็นฆราวาสนะเธอฟังธรรมจากเราไม่ได้หรอกเดี๋ยวเธอบรรลุธรรมเดี๋ยวเธอก็ตายพระเจ้าไม่ได้พูดสักคำเลย แบบนั้นนะ พระเจ้าเทศ เทศสอนสัจธรรม ให้เขาเห็นธรรมตรงนั้นแหละ ภัททวคีราวๆสามสิบคนนะเออก็เทศเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่แหละ กามโทษกามคุณมันมาจากตรงนี้แหละ เออ เขาวิ่งตามหานางกนิกา นะครับอืม นางกนิกาได้ไปซ่อน อืม พระเจ้าสกัดไว้ก็เทศสอนพวกนั้นน่ะ เออ เขาก็ปิ้ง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 กันขึ้นมานะ เออ เรียกว่าได้ดวงตาเห็นธรรม ไม่ได้บอกสักคำนะเธอต้องไปปฏิบัตินะจงไปนั่งสมาธินะ จงไปอยู่ในถ้ำนะอยู่ในป่านะ ภัททวคี บอกแบบนี้มันมันจะฟังไหมล่ะ เออ บอกแบบนี้ก็เท่ากับไปเรียนแบบฤาษีสิพระองค์ไปก๊อปฤาษีมาสิให้ไปทำแบบนั้น เออก็บอกว่าพระองค์ไม่ได้ก๊อปใครมันเป็นองค์ความรู้ของพระองค์ล้วนๆเออ พระทวคีเขาเลยเข้าใจนะตรงนั้น อืม เขาก็ขอบวชแค่นั้นเอง แต่บวชทุกคนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะไม่ได้จารึกไว้เขาไม่ได้จารึกนะครับ ใครมีภาระก็กลับไปทางบ้านเออ ว่างก็มาฟังธรรมให้มันกระจ่างเป็นเรื่องแค่นี้ ทุกท่านบอกต้องบวชทุกคน สัญญาทั้งนั้นเลย อืมสัญญากรรมนะมโนสัญญา อยู่ในนั้นละติดกรรมไปเรื่อยๆของพวกท่านนะ อืมยิ่งหลงฤทธิ์หลงเดชหลงฌานอะไรพวกคุณนะ สายปฏิบัติทั้งหลายนะครับ ผมจะบอกให้ แต่ไอ้พวกไม่มีไม่มีเกี่ยวกับฤทธิ์กับฌาน แต่ก็มีในสัญญาไง ฟังเขาปรุงแต่ง ก็เชื่อว่ามีตรงนั้น นะ เชื่อว่ามันต้องแบ่งแยกออกไปเป็นสี่ประเภท เออ ก็แสดงว่ามีอยู่ไงมี มีอยู่ก็คือเกิดเอาแต่เขาบอกว่าพระอรหันต์ไม่เกิดนะครับ พระอรหันต์สิ้นกิเลส แต่มีกิเลสอยู่ เออ มีกิเลสอยู่ แล้วบอกจบภพจบชาติมันมันย้อนแย้งอะนะจบภพจบชาติต้องไม่มีนะครับนะหลวงตา เออ พอมาฟังผมพูดได้ยินผมพูดไปก็เอา บอก อรหันต์ไปแปลว่าสิ้นกิเลสอีกแล้ว เออไปแปลได้ซะงั้น แต่ตัวเองล่ะ ทำไมไม่ทำลายกิเลสตัวเองซะ เออ เอ้ากูก็ไม่ใช่กูนี่วะอย่างเงี้ยเอ้ากูหลงนี่วะเออ แบบนี้ ทำได้ไหม อะไรวะ หาว่าไอ้นี้เป็นกิเลสหาว่าร่างกายเป็นกิเลสไปทำกิเลสให้ตัวเองทำให้ตัวเองเป็นหมัน แล้วบอกตัวเอง สิ้นกิเลสโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย ตัวเองนั่นแหละเป็นกิเลส หาว่าร่างกายเป็นกิเลสอะไรวะ เออ ออกจากครอบครัวได้ออกจากลูกจากเมียไปได้บอกตัวเองสิ้นกิเลส อะไรวะไปหาว่าคนอื่นเป็นกิเลสโอ้ย กิเลสอยู่ในใจตัวเองแท้ๆกับมองไม่เห็น นะครับ สาธุครับ เออเขามาขายยาฆ่าปลวกแล้วเจริญขึ้นทุกท่านทางโลกทางธรรมครับ